นู่นพอใจไหมคะกับผลงาน
ก็ถือว่าพอใจนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งร่างกายแล้วก็อ่าผลงานที่นู่น ก็อาจจะมีช่วงแรก ๆ ที่ยังอ่าไปปรับอยู่นิดนึงที่ยังอ่าไม่ค่อยได้ลง แต่พอช่วงหลังๆมาก็เริ่มได้ได้ลงเยอะค่ะ ส่วนสภาพร่างกายถือว่าดีนะคะ แต่ว่ากลับมานี่ก็อาจจะมีอ่ายังต้องมาปรับกับทีมอีกนิดหน่อย
สภาพอากาศด้วยไหม
สภาพอากาศอันดับหนึ่งเลยค่ะ <laughs> คือแบบพอกลับมาถึงเมืองไทยก็คือแบบคิดถึงอากาศที่ญี่ปุ่นมาก คือมันต่างกันมากจริงๆอะค่ะ ก็เกือบ ยี่สิบเกือบสามสิบองศาได้มั้งที่ต่างกันนะคะ ใช
บรรยากาศทีมช่วงแรก
่
ๆ นี้ได้ได้ซ้อมได้อะไรกันไปบ้างไหม
ก็ถือว่าได้ซ้อมกันน่าจะประมาณอาทิตย์กว่าแล้วค่ะที่กลับมานะคะ ก็อาจจะยังแบบไม่เขาเรียกยังไงระบบทีมเรายังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังมีเวลาที่จะค่อยๆปรับ ค่อยๆไล่ step ขึ้นไปค่ะ
ตัวในที่ญี่ปุ่น มีต่อสัญญาไหมหรือว่าจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไปประเทศอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ไหมคะ <laughs> ก็
แล้วแต่ถ้าพูดได้เลย
ก็คิดว่าก็น่าจะญี่ปุ่นต่อค่ะ น่าจะญี่ปุ่นต่อ อาจจะมีเปลี่ยนนิดนึงใช่
แต่ยัง ค่ะ โอเคค่ะ อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่เป็นกำลังใจแล้วลุ้นในในนามของทีมชาติหลังจากนี้
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากแฟนๆ พี่น้องชาวไทยของเราทุกคนนะคะ ก็ช่วยส่งกำลังใจพวกเรากันเยอะๆ ก็อีกประมาณยังไม่ถึงเดือนก็จะได้แข่งแล้ว ก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง แต่ว่าพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยหรือมากแค่ไหนก็ยังไงก็ช่วยส่งกำลังใจพวกเรากันเยอะๆค่ะ
แนนไปไปอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะมันมีการซ้อมมีเทคนิคอะไรที่แตกต่างจากไทยไหมเรานำมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหรือเรามีการแบ่งปันอะไรตรงไหนที่เรามองว่าที่เราไม่มีแล้วเขามีเรานำมาใช้ประโยชน์ได้
ถามว่าต่างไหม หนูว่าก็ไม่อาจจะแบบไม่ต่างกันมาก แต่ว่าของเขามันจะแบบเน้นไปทางแบบยังไงอะหมายถึงแบบซีเรียสหรือว่าแบบละเอียดละเอียดมากๆอะค่ะ ก็สำหรับหนูที่ได้ไปเล่นที่นู่นมา ปีนี้ปีที่สี่ก็ถือว่าแบบเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองมาก แบบรู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาไปหลาย ๆ อย่างอะค่ะ และคิดว่าสามารถนำกลับมาใช้กับประเทศไทยเราได้ ช่วยประเทศไทยเราได้ อืม
ไหมคะ